เสียบไฟก็ได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็ได้เครื่องตัวใหม่มาแล้วเนาะ คือว่าลูกบ้านให้มานะลูกบ้านบ่มีเวลาสิใส่นี่ พ่อใหญ่ปรากฏก็ได้เครื่องตัวใหม่มาอีกแล้ว
บ่
ฮะ
มันคือได้เลยครับ
เอ้าก็เนี่ยจะกดบานนี่จะเปิดน้ำบ่แม่นบ่อู้ ห้านจะเปิดน้ำบานนี่
อันแล้วเปิดเข้าใจแต่บ่ได้เปิดไฟ
บ่ว่า
จะถอดไหมสายไฟ
เออ
จะถอดเอาเบิ่ง
บ่นะหมูปิดแล้วหมูปิดแล้ว
ไปแล้วปีนี่นะ
บ่เอาเบิ่งลองเปิดเบิ่งเอา สิแห้งบ่ ปั๊มไผบ่เข้าปั๊มบ่จัก เขาเว้าแล้วอย่าพาเสียมันไหมเขาบอกแล้ว มันบ่มีน้ำหั่น นี่เนาะ อันนี้ขนาดเราบ่ได้ใส่ไผ่นี่บ่ทันเสียปลั๊กเนาะคมแห้งเนาะ เขามาใส่ไผ่นี่ <laughs> จะเสียได้ แต่ถ้าไปใส่ไผ่จักจะได้ตอนนี้ยายเขาก็เริ่มกำลังฉายหนังแล้วนะครับผมพี่น้องนี่เห็นว่ายาย
เฮ้ย
กำลังสิฉายเด้อนี่พัดลมตัวเดียวนี่ใช้ได้3 ปีเลยเนาะยายเนาะ แม่นบ่
บ่
เอา
แม่นบ่
<laughs> แม่นบ่นี่หลังจากเขากวาดใบไม้เรียบร้อยแล้วนี่พากันมานั่ง พักผ่อน มีหยังนี่มะกล้วย โอ้มีน้ำให้กินอีกนะ บุฟเฟ่เลย โอ้โหมันนี่ยายละจัดชุบลงมาแต่เช้าเลยเด้อมัน ถอดก่อนถอดน้ำออกก่อนเบิ่งเลยลองเสียแต่มันเบิ่ง บ่แม่นแหละหั่นเขาเบิ่งนี่ บ่แม่นแหละบางทีก็น้ำเข้าบ่ทันเต็มก็หลายกว่า ก็เคยเฮ็ดอยู่ของบ่แคสแบบนี้เนาะยายเนาะรอบนั้นเนาะ เราเอาของโครงการไปใช้อ่ะ น้ำมันยังไม่เต็ม
แห้งบ่
แห้งแล้วบัดพ่อน้ำเต็มแล้วนี่เครื่องก็ทำงานแล้ว ปกติถ้าเราเสียบน้ำใส่น้ำบ่เต็มมันบ่ทำงานเด้ ร้นเติบบ่แคสมาเฮ็ดก็ว่าบ่ได้ว่าไผบ่พอว่ะ ไผบ่พอก็ประจักมันกินไผหลายได้ กินไผหลายเนาะยายเนาะอันนี้เนาะมันกินไผเยอะเนาะ
กินไฟเยอะ ของพี่พรซื้ออย่างนั้นเล็กๆแค่นี้
ใช่มันกินไผเยอะ
แค่นี้ เดี๋ยวไฟคุณจื้อเขาไปไหนก็ได้อย่างนี้มีอันนึงพังแล้ว พังง่าย หมายซื้อมากี่พันนะ2,000ก็3,000
มันกินไผหลายอันนี้
แรงด้วย
ฮันดิ มันกินไผหลายไผบ่เข้าหั่น
ไปสายยางยังเร็ว
ปิดก่อนปิดก่อน
นี่ใส่น้ำนี่เอา
ว้า
น้ำแรง
เฮ็ดได้อีก อันนี้เด้
อันนี้เอาบ่เนี่ยไม่เอาได้ทิ้ง อะไรอะ
บ่ฮู้แล้ว บ่ใช้ได้อยู่ ถ้าไผเข้าความบ่แคสตะกี้ความคิดนี้กันความคิดมันพี่แล้วบ่แม่น เจ้ามาเฮ็ดได้แหละ
เอาเมื่อให้เขาส่ง
บ่นะบ่ถึงต้องชมนะ
ไฟใหม่นะของยาย
จะได้กินอยู่บ่ แฮะบ่แม่น
ของไฟใหม่มันต้องควันปุ่ม
โอ้ยบ่อยู่ดอกบ่ไหม้นะบ่ไหม้ง่ายดอก
บ่ไม้ดอกได้จะได้เฮาจุ่มอยู่เทิงมันดังอ้าคือกันเนาะ
บ่ไหม้ทอแต่เฮาบ่เป็นเฮ็ด บางทีก็คืน
ถังเอามาเยอะแยะใส่ถุงไว้ดิ
บางทีก็เฮาปั๊บก็มีบ่มันคืนก็เฮาปั๊บ
เนี่ยเอาใส่ถุงไว้
นี่กับหัวตัวนี้นี่เฮาบ่เป็นเฮ็ดนี่
เออ
ใส่
บ่แคทมันก็ยังเฮ็ดกับตัวนี้ให้บ่พอนี่เฮ็ดกับตัวนี้ นี่
ตัวนั้นคือจะว่า
เออบ่แคทมันเฮ็ดให้จังได้ ถ้าไผเขาอันนี้เขาเบิดน่ะ ขอยานไผบ่พอหลายกว่า มึงยาจังได๋ลองบ่ต้องใช้น้ำแล้วก็มาเสียปั๊มเบิ่ง ว่ามันได้ก็คือจบบ่ต้องเฮ็ดช่างลายมีแต่ทำความสะอาด ยายเราได้รองเท้าใหม่อีกเด้อมันลูกบ้านให้มาคู่นี่
บ้านให้
ให้แทบทุกวันเลยนะยายเนาะ
ลูกบ้านให้รู้ว่าไอ้นั่นให้
ใครให้
ใครให้รองเท้าแก
อ้าว ลูกบ้านให้ไอ้แคทก็ยกมาให้เลย
ตะกร้า ก็นั่นแหละก็เห็นไอ้แคทมันจอดรถให้อยู่ เนี่ยจามยามเนี่ยจาม
ลองไปเสียปลั๊กเบิ้งมานี่ เพิ่นได้ของใหม่เอาไปล้างรถอยู่ลาวพอดีเลยขี้ต้มเนาะขี้โคลนลายเนาะอยู่ลาวเนาะ
มันเล่น
มีเครื่องแห้งดันแบบนี้สุดยอดเลย
รุ่นนี้ก็ไม่ใช้กันแล้ว
ลูกค้าน่าจะเข้าเยอะนะเพราะว่าในหมู่บ้านมีเครื่องเดียวเนี่ยของพญายปรากฏ ส่วนมากก็จะมีแต่รถไถทั้งนั้นแหละที่บ้าน ถ้ารถกระบะรถยนต์ไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีหายาก
อย่าลิ้นคันบุกินเลยอย่าลิ้นเอาไว้ เอาไว้ มีใครจะเอา เอาไว้
ไม่เอาหรอกยาย
ไม่เอาเอง
เอาไปเลยยาย
ไม่เอา เอาไปทำไม
แล้วเขาเก็บมาทิ้งไว้ตรงนี้ทำไม
เจ้าเลยขนมา
มหนาขอเอาไว้ในพุ่น ในขยะ
บ่กินหักลิ้นบ่กินหัก
โอ้เห็นบอก
บ่กินหัก
มาพี่มาอยู่น้ำเทาพี่มา
ไม่กินนะทิ้งเหรอ
มาอยู่น้ำเทาพี่มา
ให้หมู่ผู้ยาผู้ยามันจะทิ้งไม่ได้
พี่มาอยู่น้ำเทาพี่มาแม่
โอ้ย
พี่มาพี่ไว้
ทั้งเรานี่บ่เคยพัง
จะเปิดได้ดีกว่าเนาะ
เออหันแลมองเปิด
เอาไปทิ้ง
เดี๋ยวเสียบลองเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะผมไปพี่น้องมาลุ้นกันนะ บอกว่ามึงยานี่เสียไพ่เขาอยู่ เอ้าของไพ่คือมาลายเถอะ ของยายพร
อ้าวหมอบุฟเฟ่
นี่ เสียปลั๊กก่อนนะ
บ่ได้
อ่ะบอกอ่ะทำไมไม่ติด
ฮะ
จับปั๊บเกียร์บอลดิ
บ่ติดอีกแล้ว ข่อยมันใหม่แล้วมึงยาเขาบอกใช้น้ำ
มันเสียก็เลยทิ้ง
ยังเมื่อกี้นี่มันมีไพ่เข้าอยู่
จะเล่นเนาะ
เออ
กินเป็น
นั่งวื้ออยู่
แกะให้มาลูก มาให้ยายแกะ
ฮะ
มา
เรียบร้อยเมื่อกี้นี่พ่อแม่พี่น้อง เปิดก็ติดอยู่นะ ก็เลยว่าทดลองเอาน้ำมาใส่เบิ่งว่าสิฉีดมันแห้งหรือบ่แห้ง หลังจากนั้นมาไม่ติดเลย กำลังว่าสิเอาไปใส่ แต่เอาไปซ่อมก็ได้ เอาไปซ่อม แล้วก็เอาเมือฝากเมือไว้ใส่อยู่ลาวเฮา ถ้าไปซื้อเขาก็ 6-7 พันพุ้นเด้นี่
ให้เช็ดบ่นี่
เออ เช็ด เช็ดทำความสะอาด
เอามาวางทิ้งไว้เนี่ย
นี่ อันนี้เราจะผ่ากลับ สปป.ลาวนะพ่อแม่พี่น้อง ของดี ของดีต้องของไทยเท่านั้นเนาะ เด้ๆๆ หั่น เขาบอกแล้ว โอ้ย เจ้าต้องเช็ดมันก่อน โอ้ย ต้องเช็ดมันก่อน เห็นบ่
มันต้องดังเนาะ
เออ ดัง มันบ่ตายง่ายดอกแม่งนี่ ถอด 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 ถอด
บ่ ลองเสียบน้ำเบิ่งบัดนี้
บ่ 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 เดี๋ยวมาดูกันนะพ่อแม่พี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็เสียบปลั๊กไฟอีกแล้วรอบหนึ่ง เอา น้ำก็ต่อเรียบร้อยแล้วเนาะ สาย สาย เออ เช็ด เช็ดเบิ่ง กดติ บ่แม่น จะกดน้ำก่อน มันจังสิดัง นี่ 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 เออ อันนี้ โอ้ย เจ้าอะเนาะ โอ้ ความแฮงนี่ ความแฮง โอ้ สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่